Building.
โอ้ยไฟไหม้ค่ะ
Bad fire.
ถึงว่ารถหวอดังสนั่นเมืองเลยค่ะเมื่อกี้ น่าจะเป็นร้านอาหารค่ะ ไฟไหม้ตัวเมือง
Can we get down there? Yep.
ความอยากรู้อยากเห็นค่ะ อืม
Let's go check it out. <laughs>
อืม
I guess that's why I'm standing here.
ถ้าไหม้นี่แย่แน่เลยนะคะ เพราะว่าที่นี่เป็นเอ่อเมืองเก่าของทาวน์เลยค่ะ
<laughs>
Yeah, over there, and and I pulled in.
Personal rabbi.
Oh yeah.
โอ้ยเห็นไหมคะยังมีเอ่อควันออกมาเลยค่ะ
Well, that place needed insurance
ร้านนี้เป็นร้านที่เอ่อทำลูกอมนะคะ
so
คาเมลค่ะ
he was going to close on a sale, but
รถดับ เพลิงมามากกว่า
I don't know. I don't.
สามสี่คันเลยค่ะ
I don't
ตอน นี้
You know, what are they going to do with the bank? I, that lady that owns the the old bank. Oh, I don't want to do a dance. But I,
And now there's more smoke coming out.
I, I can't believe the county's not going to make something happen. They, I.
อยากจะบอกทุกคนนะคะว่าคนที่มาดับเพลิงเนี่ยค่ะ เป็นอาสาสมัครประจำชุมชนที่เราอาศัยอยู่นะคะ คนที่นั่งลงไปกับพื้นท่าทางจะมีอาการในการสูดควันเข้าไปพอสมควรนะคะ ตอนนี้ข้างในก็คือยังมีกลุ่มควันแล้วก็มีการเผาไหม้อยู่ค่ะ เจ้าหน้าที่กำลังทำการดับไฟแล้วก็ตัดไม้บางส่วนออกค่ะ หวังว่าเจ้าหน้าที่ที่นั่งนอนลงกับพื้นนะคะ
So yeah.
จะมีอาการที่ดีขึ้น อาสาสมัครที่มาทุกคนนี่คือไม่ได้รับค่าจ้างนะคะ ทุกคนพร้อมใจที่จะดูแลชุมชนของเราค่ะ อาสาสมัครทุกคนนะคะ จะมีงานประจำของตัวเองที่ทำค่ะ เมื่อเกิดเหตุเพลิงไหม้ทุกคนก็จะขับรถนะคะ จากที่ทำงานของตัวเองมายังศูนย์ดับเพลิงอะค่ะ และจะเปลี่ยนเสื้อผ้าบนรถดับเพลิงนะคะ รถดับเพลิงนี่มีการจัดซื้อจากตัวเมืองค่ะ ตัวเมืองหมายความว่าชุมชนในแต่ละพื้นที่ค่ะ อย่างเช่น อ้อยอาศัยอยู่ที่BrownCountyใช่ไหมคะ ก็ทางผู้บริหารของBrownCountyก็จะเป็นคนออกเงินในการจัดซื้อค่ะ ฉะนั้นบางครั้งเจ้าหน้าที่อาสาสมัครก็จะถึงเหตุนะคะ ค่อนข้างล่าช้าค่ะ คิดว่าอีกสักพักนะคะ การดับเพลิงก็น่าจะยุติลงค่ะ น่าจะควบคุมสถานการณ์ได้ค่ะ อุปกรณ์นะคะของที่นี่เขาจะเพียบพร้อมมากกว่าที่เมืองไทยนะคะ ชุดป้องกันอุปกรณ์การตัดถ่าง หรือว่าสารเคมีที่ใช้ในการดับเพลิงอะค่ะ สิ่งสำคัญก็คือความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่นะคะ ข้อดีของการอาศัยอยู่ในเมืองเล็กๆนะคะ นั่นก็คือทุกคนในเมืองหรือในชุมชนจะสามัคคีและร่วมใจกันตลอดค่ะ ไม่ว่าเราจะมีเหตุการณ์ใดๆขึ้นก็ตามนะคะ หวังว่าสถานการณ์